สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่น คลาสทวนซิงอุย โดยที่ผมจะไม่แนะนำทั้งหมดนะครับ ผมจะแนะนำในสิ่งที่ ผมคิดว่าบางคนอาจจะไม่รู้หรืออาจจะยังรู้แต่ว่าไม่ลึกซึ้ง เป็นสิ่งที่คน ควรคำนึงถึงตลอดในการเล่น คลาสนี้หากต้องการทำ damage จำนวนมหาศาลนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะแนะนำ skill อย่างแรกตัวนี้ นะตัวนี้เราจะเรียกว่าทวนมังกรนะครับ skill นี้เรียกว่าทวนวายุคลั่ง ตัวนี้มังกรคลั่ง มังกรตวัด พยัคฆ์พิโรธ แล้วก็ที่มันสุดท้าย เอามาดูแค่นี้ก่อนนะ หลักๆนะครับ หลักๆที่ผมจะสอนในวันนี้มันจะเป็น skill ที่ 1 ตัวนี้นะ ทวนมังกร ทวนวายุคลั่ง มังกรคลั่ง แล้วมังกรตวัด แล้วก็พยัคฆ์พิโรธ นี้ เมื่อไรก็ตามที่เราโจมตีปกติ กดเลข1นะครับ1เดี๋ยว กดเลข1เนี่ยดีนะครับ ปึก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  รูปแบบการโจมตีจะเป็นแค่นี้1 2 3 4นะ2 3 4มันจะเป็นการใช้ทวนมังกร จะเป็นการใช้ทวนมังกรครับ ทีนี้ ทวนมังกรเนี่ยมันจะมีรูปแบบที่ลึกซึ้งกว่าเดิม คือการกดปุ่มตัวเนี้ย มันจะมีอีกแบบหนึ่งเรียกว่าทวนพิฆาตมังกรครับ ทวนพิฆาตมังกรจะเกิดขึ้นต่อเมื่อใช้ skill ทวนวายุคลั่ง ใช้ skill ทวนวายุคลั่งแล้วตามด้วย skill นี้แล้วตามด้วย skill ทวนมังกร มันจะกลายเป็นทวนพิฆาตมังกร หรือใช้ มังกรตวัด แล้วตามด้วยทวนมังกรทวนมังกรก็จะแปลสภาพเป็นทวนพิฆาตมังกร หรืออย่างที่3ใช้พยัคฆ์พิโรธแล้วก็ตามด้วย skill นี้ รูปแบบการโจมตีจะเปลี่ยนไปนะครับเริ่มต้นที่ ทวนพิฆาตมังกรแบบที่1เริ่มต้นจากทวนวายุคลั่งแล้วตามด้วยทวนมังกร เห็นไหมว่าพลังโจมตีแรงมาก 30,000 นะครับ ดูนะทวนมังกรเนี่ยตีแค่นี้เองครับ 1,000 เต็มที่ละ 4,000 แต่ถ้าเกิดเป็นทวนพิฆาตมังกรเนี่ย ทีก็ 30,000 ครับ ชมอีกรอบนะครับ แต่กระจุย แล้วทวนพิฆาตมังกรแบบที่เริ่มจากทวนวายุคลั่ง มันจะช่วยตีเกราะแตกได้ดีมากๆครับ ต่อไปอย่างที่2เริ่มต้นจากมังกรตวัด แล้วก็ตามด้วย ทวนพิฆาตมังกร มังกรตวัด นี่ครับได้เหมือนกันเป็นทวนพิฆาตมังกรอีกรูปแบบหนึ่งครับ เป็นทวนพิฆาตมังกรนี้ดียังไง เป็นทวนพิฆาตมังกรที่ถ้าเกิดว่าตีศัตรูที่ลอยนะครับ เราจะทำ damage ได้ มากขึ้น อย่างเช่น มาดูตัวนี้นะครับ ปึ๊บ อยากรู้ว่าทำ damage ได้มากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้ ถ้าตัวนี้มันไม่ลอย มันจะแรงไหม ก็ยังแรงอยู่ดีนะครับเป็นไง อันนี้เป็น แบบที่2นะครับ ก็คือทวนพิฆาตมังกรเหมือนกัน ต่อไปทวนพิฆาตมังกรแบบที่3เราจะเปิดจากพยัคฆ์พิโรธครับ เปิดจากพยัคฆ์พิโรธแล้วตามด้วยทวนพิฆาตมังกร ก็คือกด skill นี้แล้วตามด้วย skill นี้ รูปแบบของถ้า พยัคฆ์พิโรธเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งก็คือ ไม่สนว่าศัตรูจะมีเกราะหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่บอสนะ ผมพูดถึงมนุษย์ด้วย เวลาโดนทวนพิฆาตโดยเวลาโดนพยัคฆ์พิโรธเนี่ยมันเป็นการพุ่งระยะ 15 เมตร โดนปุ๊บตัวจะงอทันทีครับ ตัวจะงอทันที ไม่ว่าจะมีเกราะหรือไม่มีตัวก็จะงอ มันจะทำให้เราสามารถต่อ skill ได้ครับ ซึ่ง skill ที่ผมจะต่อต่อไปนี้ก็คือทวนพิฆาตมังกรนั่นเอง โดยที่ถ้าเกิดผมต่อทวนพิฆาตมังกรจากสภาพเมื่อสักครู่ ผลที่เกิดคือศัตรูจะถูกตีล้มครับ จะมีเกราะหรือไม่ยังไงจะถูกตีล้มอย่างแน่นอน แล้วก็ damage ก็มหาศาลอย่างที่ทวนพิฆาตมังกรควรจะเป็นครับ ตัวนี้มันจะตายเหลืองๆนี่แล้วนะ5แล้วก็1นะครับ นี่ครับ สิ่งที่เกิดคือศัตรูจะล้มครับ ล้มแน่ๆล้มแน่ๆถ้าเป็นมนุษย์นะ ไม่ใช่บอสนะครับ จะล้มแล้วก็เราจะต่อ skill อะไรก็แล้วแต่เราครับ อันนี้คือทวนพิฆาตมังกร ต่อไปทวนปีศาจ ทวนปีศาจเป็น ทวนที่รุนแรงที่สุดที่เราชาวซิงอุยจะสามารถทำได้ วิธีก็คือ จำสาม skill นี้ไว้นะครับ ทวนวายุคลั่งมังกรตวัด แล้วก็พยัคฆ์พิโรธ คุณจะต้อง เงื่อนไขตามผมที่พูดนะ จะต้องใช้ skill ใด skill หนึ่ง เนี่ยสอง skill skill ใด skill หนึ่งในเนี้ยสอง skill แล้วตามด้วยทวนมังกรครับ ทวนมังกรจะแปลสภาพเป็นทวนปีศาจทันที เดี๋ยวผมไปหา channel ที่ บอสมันจะว่างๆ น่าจะว่างมั้ง ทวนปีศาจมังกร เวลาคุณเห็นปุ๊บคุณจะรู้ทันทีว่ามันคือทวนปีศาจมังกร เพราะว่าคุณจะไม่เคยเห็น ตัวละครคุณใช้ ทวนแบบนี้ หรือคุณอาจจะเคยเห็น แต่ว่าไม่รู้ก็กดยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะกดด้วยกด ทวนวายุข้างตามด้วยมังกรตวัด แล้วก็ตามด้วยทวนมังกรนะครับ แล้วทวนมังกรผมจะอัปเกรดเป็นทวนปีศาจ เริ่มต้นจาก2 4 แล้วก็1 เนี่ยแหละครับ มันจะเป็นการ มันจะจบด้วยการที่เราจะฟาดลงมาเป็นสีแดงๆอะครับ จะทำ damage สูงมากแต่ว่า ทวนปีศาจเนี่ยมันจะกินโทสะ คุณต้องระวังเรื่องโทสะนี่คือโทสะแถบเนี้ยสีส้มๆเนี่ยคือโทสะครับถ้าโทสะไม่มี มันจะแรงน้อยลงแต่ถ้าโทสะมีมันจะแรง เดี๋ยวผมจะทำต่อนะครับ2 4 1 4 1 ตีไปเลย ถ้าอยากทำอีกตอนนี้ cooldown มันเป็นยังไง5 2แล้วก็1ในช่วงนี้ไม่มีอะไรเราก็กด ต่อไปมาแล้วนะครับ2เดี๋ยว2 4 2 4 1ถ้าไม่มีอะไรช่วงนี้อยากแรงอีกก็2แล้วก็1แบบนี้ครับโอเคหวังว่าจะเข้าใจนะครับการสอนซิงอุยแบบเต็มรูปแบบคลิปนี้จะยังไม่สอนนะอันนี้ผมจะให้เข้าใจพื้นฐานของทวนมังกรทวนพิฆาตมังกรแล้วก็ทวนปีศาจให้เราใช้ เอา combo นี้ไปสลับแล้วก็ไปใช้กับบอสใน dungeon ให้คล่องๆนะครับซิงอุยจะทำ ซิงอุยสายเนี่ยสาย damage ก็คือสายตัว มังกรสวรรค์คำรามเนี่ยจะสามารถทำ damage ได้ดีไม่แพ้อาชีพอื่นๆเลยครับผมถ้างั้นก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ